มามาครับมากิน ลาบเนื้อ
ซอยจุ
กับพี้อ้ายกึม กับซอยจุ
อย่าที่ละเอวยังไงลูก
หาหาปลากินเนื้อ
ลาบก้อยซอยจุ
นี่ละ เป็นบ้องเลย
โอ้
เนื้อเซียนมองสิ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะมาข้าว
กินเพื่อกินตอนใหญ่ฮะ ยังไม่เงี้ย เหมือนเนี่ย แกงไม้เออ
นอน บ่ฟังเลยนะอ่ะ อีถูอูมันก่อนว่านอนนี่
ตำแก้ว
ไหว
ไปเหยียบมัน มีตัดหน่อย
ค่ะ
งอลงของ ท่าเจดีย์
บอก
เราจะไปนั่งเอาปลามาขายผม
โอ้ขายแล้วหรอป่ะ
เมื่อเดี๋ยวมันขายอยู่
ฮะ
มาหาผู้ขายให้นะ มันคือความเป็นหนึ่งบ่
เออกับขวเบิ้นนะขวแต่เนื้ออันบ่ได้ที่มันตกลงใส่ที่เท่าเบิดแล้ว
อืม
เกลือพี่ใหญ่เกลือ
อ่าใส่ไหม เอาหรือเปล่า
อืมมาดิเอาอยู่
เอาดูดิสูมันแค่
มาหอมหัวไหลอยู่
หืม
มาหอมมา
โอ้ในตู้เย็นวะ มาแล้ว
อ่าพี่น้องกินซอยจุครับซอยจุ กับพี่ไอ้กึม
คันแท่น้อง
โอ้ไปลงหมองไหนลงหมองอันข้างหางมันเหมือนลงเรื่องสภาพเลย
ข้างหน้าข้างหน้ามันก็จะว่าแก๊กตีเบ็ด เหมือนมันลงอยู่ เหมือนลงส่วนกลางก็ทำไมคือคือเหมือนส่วนมอง
ท่านหรือเปล่า เอาพวกเขาจะกังของรถมันก็น่าติดรถ
อืม
อ่ะไม่ใช่น้ำมันก็ลงใส่เลย
หยอดจักหน่อยเดี๋ยว มันติดหมอเด้ ชิมเบิ่งและบ่
บอก
ว่า
เออมันยังไม่สิ้นตัวกูปลูกยังมาปลูกสิ่งนี้นะ
แล้วบัดนี้ชิม
ดูนะ อ่ะพี่น้องซอยจุเอาเนื้อใหญ่ อย่างนี้เลย เอาข้าเขียงข้าเขียง
แปดคูณแปดก็มีนี่
อืม คูณแปด
ไม่ได้กินไปน้อง
ไม่ได้
น้องใส่
น้องพ่อตาเนี่ย
มันก็มีเป็นสิมา มาสวย
ครับ
อืม แซ่บครับ
มา อืม
แซ่บแซ่บ ตับครับตับตับตับ
ไปไปมา
ครับ จิ้มแจ่ว
ครับ อันไข่อ่อนนี่
ครับครับครับ
ยางแล้วไปยังไปแล้ว
ไปว่า
อืม
ไปวัด
อันไข่อ่อน
อืม ว้าวมันหนวดตีเลยวะ
นี่นะคนเท่
อืม
เจ้าเนี่ยไก่เนี่ยไอ้เนี่ยมาอยู่อยู่นั่นน่ะ
นี่บ่ อืม
ก็บอกแบเขาเถื่อ
ที่ต่อย
อืม
มาเลยมาเลยมาเลย
เจ้าสบายบ่ ท่าทาง
วันทาทาง
ดีเบิดบ่มันดี
บ่มีนะ
พ่อเมย์ต่อยแล้วบ่มีซอยจุเว้ย
โอ้หัวเราเด้
ฮะ กินอยู่แล้วมีซอยจุอยู่บ่คือยังเห็นแต่ เรากับ
ก็คืออย่างเสริม
ฮะ จับ แต่เรากับถั่วแจ่มม่วงหรือหยัง
ผม ผม เอาน้องจะไปขายปลาอีกบ่คือบ่เหลียวบ่
ปลาใส่
ปลาใช่ไหมว่าสิเอามาหั่นน่ะ
บ่ไหมปลายางไหม
โอ้เลือดสุดสุดสุดแก้ว
ปลาอยู่ เรื่องเบิดนะ
อืม
ใส่เบิด
ที่เป็นตอนนี้
อืม
มาเอามาให้มามาให้ปล่อยอีกนึงเดี๋ยวปะ
มันเอาแล้ว
ให้อืม บอกขายให้อยู่
ใครกลัวไปสั้น
ขอ
มาครับ จุจุ อืม
จะกินกระซ่า ไม่แช่ครับ
เสีย เบิดประมาณนี้ ไม่เอาแบบว่าอืม
นะ
อันนี้มันเอาแบบ
เอ้า
ไม่เอาแล้วไหม
เอาละดิ
อืม
ไม่แค่กินเท่าเดียวนะ
ดีว่ะ
ว่า
เอาคนนี้เอาเจ้าของหัววัน
ว่า
เอามันลิ้นเจ้า
มากกว่าครับ เดี๋ยว
เอามองหน้าลงใส่เอาคือหาเต้าหาหยากเลย
เขียนห่วงเลย
<laughs> เอามองหน้าลงหาใส่เอานี่ คือหายากแต่
กิ่งหนึ่งเว้ย อืมกิ่งหนึ่งเดี๋ยว ทำงานเนี่ยเพิ่น
บอก
โอ้ย
อาปาก
ไป มกสี่ไปให้ตัวหนุ่มถือว่าแม่นอันปลาขึ้นดิ
สี่เครื่องเจ้าถือว่า
ตีเครื่องกันเดี๋ยวถือเพิ่นปลาขึ้น
อันแล้วอันฟ้ามีหม่องฟ้าหลุดสี่เครื่อง
ตัวเดียวนั่นหม้อนางเดียวได้ประมาณสองโลกว่าเกือบสามโล
เดี๋ยว
บ่เทื่อนี่ก็ได้เทื่อเดียวหั่นน่ะประทานมาบ่ถือเลยต้องบ่แต่งมาให้
เบิด มันเจ้าบ่เบิดเลยบ่
ไม่มาทำพร้อมเดี๋ยว ให้ยุบไปไปมาเกือบ
เอาลูกน้องเขามีจัดแต่ว่า
อืม อืมเจ้าโอ้ยมองบ่หายเลยทั้งมันทั้งผมไม่อยู่
หาหยัง
หาให้น้องให้คือแม่
มีเนาะเฟียดเอาอยู่เฟียดมีเฟียด
อืม นั่น
ใส่อ่อน จ้ำไส้อ่อน ใช่ล่ะ
คุย
นี่เด้
คุยใส่อ่อนเอาคุยไม่อยู่
คุย
คุยใส่อ่อน เดี๋ยวพี่อูคุยใส่อ่อนให้เบิ่ง
อืม
อ่อนนี่คือ
อ่าลูกพี่อูคุยใส่อ่อน
ยำปุ๊บปุ๊บยำปุ๊บปุ๊บดีมันสิอ่อนอยู่
อืม
มันหยาบแล้ว
ขมบ่เออมัน
อืม ขมใส่กันเออ
อืม
คัก
อืม
คักคัก
จังซี่
จังสิ
อืม อืม
อืม
เดินทางเดือมาเด้อ ฟังเสียงเราก็หูแล้ว
อื้อหือ
รถ
ห่วยเอาไปหุ่นนะ